กำลังจะเริ่มขึ้นครับเป็นทางด้านของสมศักดิ์ตลาดบางแคนะฮะได้เป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนครับ ต้องบอกว่าสมศักดิ์ตลาดบางแคนี่คือ qualify การเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่เป็นแมตช์สุดท้ายครับ ส่วนอาทิตย์หน้าก็จะเป็นในรอบสิบหกทีมนะฮะ ไปต่อเกมกันครับ วันนี้ครับทางด้านของ Dammie นะฮะต้องบอกว่าถ้าชนะได้ครับจะมีคะแนนเท่ากับทางด้านของดรีมทีมนะฮะต้องมาลุ้นให้ดรีมทีมแข่งเป็นคู่ต่อไปครับที่จะเจอกับโนซุปตาครับ ลุ้นให้ดรีมทีมนี้ไม่ชนะครับให้แพ้โนซุปตาครับแล้ววัดที่ลูกได้เสียนะฮะเป็นโจทย์ยากเลยครับวันนี้ทางด้านของ Dammie ครับเจอกับยอดทีมอย่างสมศักดิ์ตลาดบางแคนะฮะ ก็ ก็ยังมีลุ้นครับมาดูเลยฮะเกมคู่นี้ครับเป็นลูกฟรีคิกนะฮะของ Dammie ครับ สตาร์ทมานี่ได้เล่นนะฮะเป็น ศูนย์หน้าเลยครับแล้วยิงนะฟรีคิกครับด้วยซ้ายครับเข้ามือเจ้าเจมส์นะฮะ ตามสไตล์ครับค่อยๆต่อเกมนะฮะของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับนี่เป็นแชมป์เก่านะฮะก็เป็นทีมเต็งครับ ในรายการนี้ครับรายการ SEVENSOC CHAMPION LEAGUE นะครับ แข่งมาห้านัดตัวว่าเก็บมา ชนะมาทุกทุกนัดเลยครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับ ยิงลูกนี้ครับชนสามเหลี่ยมนะฮะออกหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับของ Dammie นะฮะ สมศักดิ์ตลาดบางแคต้องว่าแข่งมาชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ สิบห้าคะแนนเต็มครับห้านัด ครับขึ้นทางซ้ายครับมาที่แชมป์นะฮะ คอสข้ามออกมาครับทางด้านขวาครับของ Dammie ครับมาที่เบนนะฮะ นี่เป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งครับเจ้าเบนนะฮะ โอ้แล้วพลิกมาสวยครับ ดาวรุ่งสองคนนะฮะ เปิดมาเจ้าเจมนะปัดทิ้งครับ เปิดยังติดพื้นของ Dammie ครับโอนมาเข้าซ้ายนะฮะ ขึ้นมาแถวสองครับอ่าแล้วโดนตัดได้ครับ โอ้แล้วนี่นะ Dammie ครับอย่างช่วยกันดีครับ อ่าแล้วไปเล่นยากจังหวะนี้ครับตัดได้ครับของสมศักดิ์ตลาดบางแค ออกส้นครับไหลมาที่ทางด้านของน้าตั้มนะฮะ ยังได้ครับของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ ไปต่อเกมกันครับตามสไตล์ครับ กองหลังตอนนี้ก็ยังเป็นทางด้านของเจ้าบอยนะของ Dammie ครับ เปิดเกมมายังไม่เป็นรองเลยครับของ Dammie ครับ สวนกลับครับของตลาดบางแคมาที่นาตั้มครับขึ้นมาทางซ้ายเปิดเข้ามา ตกได้ครับเป็นเจ้าแชมป์ครับ ที่นาตั้มครับ ค่อยๆต่อเกมนะครับของ Dammie นะตั้งที่บอล เท้าสู่เท้า แชมป์วางข้ามไป ไม่ถึงเนี่ย
โอ้ขอเล่นนี้ครับขายให้พี่จ้า หรือเปล่าครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับลูกนี้โอ้เหมือนเป็นลูกเตะธรรมดาธรรมดาลูกหนึ่งครับ มาแล้ว ประตูต่อสามอยู่ครับเป็นโอเล็กที่ทิ้งโอ้โห
ตั้งที่นาตั้มนี่เลยฮะ
โอ้โห
ก็ไม่รีบครับทางของสมศักดิ์ตลาดบางแค ยังไงก็ เข้าเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงครับมาที่เสาแรกนะฮะ
ตามแล้วครับโอ้โห ผู้สาประตูของเราใช้ได้ครับไม่ผิดครับ
มาก็ตัดได้ครับ Dammie จะสวนกลับขึ้นมา หลุดมาที่เบนครับ คืนมาที่เจมส์นะฮะ โอ้ยิงไกลนะฮะเซฟครับ
วางยาวครับ
ลูกเตะมุมนะ
ประตูของ
ของสมศักดิ์ตลาดบางแค ห้าทีผ่านครึ่งแรกนะ
เอาไปครับโปรเจกต์ บอลอยู่ครับ ไหลมา
หลุดนะของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ
ขวา ลูกนี้ วางยาวขึ้นมาให้พี่จ้าไม่ถึงครับโดนสกัดไม่ได้ครับ
เท้าสู่เท้าครับของ Dammie ครับ ต่อมาที่แชมป์นี่นะฮะ
ครับอยู่กับเราเราทีครับ จากพักเหนื่อยมาครึ่งหนึ่งครับ ได้บอลเลยครับหมายเลขแจ็ค
มาที่เจ้าเบนนะฮะ
อยู่ครับมาให้เจ้าเจ
นี่ครับจังหวะสุดท้ายก็ยังเจาะสมศักดิ์ยังไม่เข้านะฮะ
แจ็ค
แต่ก็ยังไม่ไม่มีประตูนะฮะ
จะให้จามจามดึง ยกมาลูกนี้ให้แจ็ค เปิดเข้ามากลางไม่ได้ครับติดไม่ติดยกมาลูกนี้ เอาไม่ได้ครับ มาให้ชาครับขุดกลาง น้องนนท์ครับยิงลูกนี้ เราจะมามุมแคบ มาตรงกลางทิ้งไว้ให้จ้า
ตุกตานะฮะ
โอ้โห
เจ้าแชมป์ยังไม่เคลียร์ครับทางซ้าย สั้นๆมาครับของ Dammie ครับแบบไม่เตะทิ้งด้วยครับ ต่อกันสวยครับจังหวะนี้ครับเอาตัวรอดได้ดีนะฮะตั้งที่ทางด้านของบอยครับ บอยขึ้นเกมทางขวาครับของ Dammie ครับ
ต้องยอมรับ
ตัดเข้าในแล้วปั๊มบอลยังได้ครับแถวสองครับของ Dammie แหมพยายามดึงหลบอยู่นะขึ้นมาที่บอยครับ อ่าแล้วเปิดไม่ดีครับอยู่ที่นาตั้มนะฮะนี่เป็นตัวเก๋าเกมเลยครับนาตั้มก็เปิดไม่ดีนะฮะ เจ้าแชมป์ครับโดนประกบอยู่ครับ ต้องวนหาเหลี่ยมกลับครับแล้วจังหวะนี้ครับเข้าข้างหลังนะฮะนิดนึงครับขอโทษกันนะฮะ
ลูกนี้
จังหวะพยายามจะแย่งบอลครับ
เจ้าเจ
แล้วเป็นฟรีคิกนะฮะของ Dammie ครับ
ยิงนะครับสองสามประตูต่อสามอยู่ครับตอนนี้แจ็คครับ เจ้าเจยิงติดบล็อกของไอโค
เราฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินนะฮะ บอลข้ามแดนครับ ฟรีคิกครับของ Dammie ครับยิงเฉลยกำแพงครับออกหลังครับได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ
มาครับจ้าได้อยู่ ยังบอลอยู่ ดีโนโก ยกลูกนี้ข้ามไปไอ้แจ็คทันครับ ยิงโอ้โห โดนเลยนะครับ
เตะมุมสั้นมาที่แชมป์ครับซ้าย <laughs> ยิงเบาเกินไปครับ แล้วสมศักดิ์แต่ตลาดบางแคตัดได้สาดดาวขึ้นมาไม่ผ่านเจ้าบอยครับบอยมาที่แชมป์ครับ แชมป์มาทางซ้ายครับตัดเข้าได้
ตัวนะครับ
เจ้าแชมป์ยังได้ครับแม่วันนี้ครับศูนย์หน้าไม่มีเจ้านัดด้วยครับ บอยโบไม่ผ่านครับ บีบครับสั้นๆมาตรงกลางครับอยู่ที่นาตั้มครับแทงมาทางซ้ายครับหลุดมาเปิดมาแล้วลูกนี้แม่ โอ้โหนี่ครับเปิดลึกเกินไปนิดนึงครับพยายามจะแทงให้เพื่อนครับที่เสาสองนะฮะยังยิงไม่ได้ครับของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับผ่านมาเกือบเกือบสิบนาทีครับสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ Dammie ครับถ้าบอกว่าถ้าชนะได้ครับก็จะมีเจ็ดคะแนนนะฮะเท่ากับทางด้านของดรีมทีมนะฮะดรีมทีมที่จะแข่งคู่ต่อไปครับเจอกับโนซุปตาครับต้องลุ้นให้ทางด้านของดรีมทีมแพ้โนโนซุปตาด้วยครับ อ่าแล้วช้าเกินไปครับมายิงลูกนี้ไม่เข้าครับเจ้าเบนครับโอ้โหนะฮะแต่เจ้าเบนนี่กะจะแจ้งเกิดสักหน่อยครับยิงทีมใหญ่เลยนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายยังติดกองหลังนะฮะ ลุยกันต่อครับของ Dammie ครับเปิดเกมมาต้องว่า ต่อเกมสู้กับสมศักดิ์ได้สูสีเลยครับ แล้วอยู่ที่จังหวะจบนี่ครับแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับนี่ครับความแตกต่างครับ จ่าฝูงนะทางด้านของสมศักดิ์ครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ก่อนหน้านี้ครับทางด้านของ Dammie ครับทางด้านของเจ้าเบนนะฮะมีโอกาสซัดจ่อๆครับไม่เข้านะฮะแล้วโดนทางด้านของโนซุปตาสวนมาครับความแตกต่างอยู่ตรงนี้ครับการทำประตูนี่แหละฮะต้องบอกว่าฟุตบอลครับวัดกันที่ประตูนะฮะ ถ้าวันนี้ครับสมศักดิ์ตลาดบางแคชนะได้ต้องว่าเป็นทีมแรกครับที่ผ่านเข้า รอบ สิบหก ทีมครับด้วยการเอาชนะทั้งหมด หก แมตช์ด้วยกันครับ โอ้ถ้าชนะแมตช์นี้ก็มี สิบแปด คะแนนเต็มครับชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เป็นทีมเต็งแชมป์ครับนี่เป็นแชมป์เก่านะทางด้านของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ Dammie ครับคอสมาเสาสองครับโหม่งตั้งได้ครับ ตรงกลางครับของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับแต่ยาวกันไปนิดนึงครับ ขึ้นมาตั้งที่บอยครับ บอยขึ้นมาเองเลยครับ บอยจ่ายแฉลบมาตั้มครับเอาแล้วหลุดมาเลยครับจังหวะนี้ครับ ประกบอยู่สองครับคือมาที่น้าตั้มครับ นี่เป็นตัวเก๋าเลยนะเห็นมิดฟิลด์ห้องเครื่องครับวันนี้สตาร์ทมาเป็นเจ็ดผู้เล่นตัวจริงเลยครับเจ็ดผู้เล่นคนแรกเลยครับ ปกตินี้น้าตั้มนี่จะลงช่วงครึ่งหลังนะฮะวันนี้ครับ ลองเช็คความฟิตของตัวเองนะฮะทางด้านของน้าตั้มครับ เป็นลูกทุ่มอยู่นะของสมศักดิ์ตลาดบางแค
ไปครับสี่วินาทีครับเพียงแต่ครับ
สกอร์ตอนนี้ครับสิบนาทีผ่านนะเป็นทางด้านของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับที่นำ Dammie ครับอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ ก็ตามสไตล์ครับเท้าสู่เท้าครับมาตั้งที่บีมครับบีมจ่ายมาติดเล่นของ Dammie ครับแถวสองครับไม่มีไกลครับนาตั้มจ่ายมาติดทางด้านของแชมป์ครับ แชมป์ครับปล่อยฮะให้ เพื่อนตั้งเกมกันใหม่ครับมาตรงกลางครับทางหน้านี่มีเจ้าเบนรออยู่ครับ เปิดพยายามจะยิงนะจังหวะนี้ครับยังติดบล็อกครับ
ลงแรงเทียมนะครับ มายกมาไม่มีเราลง
สุ่มมาที่แชมป์ครับ
อยู่ครับ
ปกติจะสูตรได้จะเป็นเจ้านัทครับวันนี้เจ้านัทไม่เห็นนะฮะ
เอาชาติมาเซฟจะได้ครับ
ดีฉลับครับแหมนี่เจ้าเจมส์นะว่ายังเหนียวนะฮะ โอ้โหหลบตัวสกัดออกไปครับ นี่ผู้รักษาประตูดีก็ดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ
ลูกนี้
สายยิงลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับโอ้โหโอกาสก็มีเยอะพอสมควรครับทางด้านของ Dammie นะฮะ
เอาได้ เอาไปครับ
มาที่เบนซ์ครับเบนซ์ นี่ครับกำลังอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะทางด้านของเบนซ์ครับ
ตามลากขึ้นมาจากฝั่งนู้นแล้วลากกันขึ้นมาฝั่งนี้ครับโอเคไม่ไหวแล้วครับขอเก็บตัวครับผม
มาที่บีมครับบีมนี่ว่าตำแหน่งที่ถนัดคือบีแบ็คฝั่งขวาครับแต่ที่แล้วนี่แกแอสซิสต์สามสี่ลูกเลยครับ
ผมก็จะเดินไปครับ
โอ้โหยิงไกลนะฮะยังไม่ผ่านมือเจ้าเจมส์ครับ เหนียวหนึบเลยนะฮะ
ล็อกเอาได้ครับ
แต่ว่าเป็นผู้รักษาประตูมือปลาหมึกนะฮะ
เอาแล้วครับ สามประตูต่อสามอยู่ครับ
เป็นลูกทุ่มครับของสมศักดิ์ตลาดบางแคนะฮะ ก็แสดงว่า
โอ้โห
เกมในคู่แรกครับวันนี้ครับเวลาค่อนข้างที่จะเหลียดนิดนึงครับเดี๋ยวครึ่งหลังนี้ไม่ต้องพักเลยนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนแดนกันเลยนะฮะในครึ่งหลังครับ
ไปแล้วครับ
ก็ต้องว่าพัก
สี่ประตู
ไม่ต้องพักเลยฮะเปลี่ยนแดนกันไปเลยฮะครึ่งหลังนะฮะ
ไปแล้วครับลูกนี้
เดี๋ยวกินเวลาคู่อื่นครับ
สามยิง
โอ้ได้ยิงนะจังหวะนี้ครับยังไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะครับของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ เปิดมาแล้วตัดได้ครับ Dammie เปิดมาเจ้าเบนซ์เจ้าจอเจ้าเบนซ์ยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหนี่เอาจนได้ครับศูนย์หน้าดาวรุ่งครับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะยิงสมศักดิ์ตลาดบางแคได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ Dammie ครับไล่ตีเสมอสมศักดิ์ตลาดบางแคครับสำเร็จนะฮะ
มาครับมาแล้วพี่แปดพี่ยนจ่ายมาทันไหม ทันอยู่ครับ
แหมเจ้าเจมนะฮะ
แปดที่
เหมือนจะขวัญให้น้องๆนะฮะเหมือนกระโดดหลบให้เลยนะ หลงทางนะฮะอ่าแล้วทางขวาครับแม่พยายามจะยิงมุมแคบนะฮะ
มาสี่จบแล้วครับ โอ้โห
ตั้งเตะครับ
มาอยู่ที่พี่ก๊อฟ
เปิดมาก็ติดเลขของสมศักดิ์ตลาดบางแคนะฮะ ไปต่อเกมกันครับ
พี่ปัญญา
เล่นวันนี้ก็เหมือนกับ
พี่ปัญญา
ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ครับทางด้านของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับเพราะว่าผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มไปแล้วครับ มาจากด้านหลังครับ ตัดบอลได้นะฮะ
นาที
ตั้งที่บอยครับ
พอมีเวลา
หาจังหวะสวนกลับครับ
ต้อง
โอ้หยอดไปทางซ้ายนะเพื่อนยังไม่ได้วิ่งครับ
ก่อนนะ
แต่ก็ต้อง
โอ้เจ้าอาครับ
หาจังหวะในการเข้าทำครับทางด้านของ Dammie ครับ
ครับพี่ครับ
ต่อเกมครับอยู่ที่ดีมนะดีมมาที่เจมครับ
แม่
ขึ้นมาทางซ้ายครับเข้ามาที่นาตั้มครับนาตั้ม โอ้บนจังหวะเดียวมาสวยครับแล้วเติมขึ้นมา ดีมมาทางขวาครับยังทันนะ ต้องคืนครับ
นาทีที่สิบสอง
โอ้พยายามจะดึงหลอกจังหวะนี้ครับเสียจังหวะไปนิดนึงครับเสียทุ่มให้กับ Dammie ครับทุ่มเร็วมาที่เจ้าเบนครับ
อยู่ที่พิทยา
โอ้จ่ายลูกนี้ครับย้อนหลังเพื่อนไปนะ เสียทุ่มให้กับสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ ตอนนี้เกมเหลืออยู่ประมาณห้านาทีครับในครึ่งแรกนะฮะสกอร์นี้ยังเสมอกันครับอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ก่อนครับ
ขวางสนามมาที่นาตั้มครับ ไปเองครับ <laughs> จ่ายติดครับยังมีซ้อนครับ โอ้และจังหวะนี้ครับมีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาครับเป็นจังหวะฟาวล์ครับ ทางสนามครับเปลี่ยนตัวครับผู้ตัดสินครับ เปลี่ยนตัวนะฮะเปลี่ยนเบนซ์ครับแล้วส่งทางด้านของโทมัสนะฮะลงไปนะฮะ นี่เป็นเจ้าของสโมสรนะฮะตั้งชื่อเองครับ Dammie นะฮะเพราะว่าชอบเล่น Dammie ครับก็เลย ตั้งชื่อเป็น Dammie ซะเลยนะฮะ เป็นนักเตะที่ชอบอมชอบปี้นะฮะ ในการเล่น Dammie ครับ ฟรีคิกครับ ยิงข้ามคานนะฮะ ครึ่งหลังนี้จะเปลี่ยนแดนเลยนะฮะผู้เล่นทั้งสองทีมครับต้องขออภัยนิดนึงนะฮะที่ต้องที่ต้องทำแบบนี้นะฮะ ก็ดีครับจะได้ต่อเนื่องไปเลยครับ ผมทิ้งครับในทุ่มนะฮะโดยทางด้านแบ็กซ้ายครับวันนี้ครับเจ้าแชมป์นะฮะเจ้าแชมป์ในปกติเป็นคู่หูกับเจ้านัทครับวันนี้เจ้านัทไม่มาครับเจ้าแชมป์ค่อนข้างที่จะเหงาเลยทีเดียวนะฮะ นี่เป็นคู่หูกันนะฮะลึกๆไม่รู้เป็นเกย์หรือเปล่านะไม่รู้นะฮะ เอาขึ้นมาครับทางขวาครับ บีบขวามา จับได้ครับหมายเลขสี่คนนี้ถือว่าเล่นดีครับของ Dammie ครับนี่ครับไปคนเดียวครับแล้วเร็วด้วยครับขึ้นมาคนเดียวแล้วถ้ายิงได้ที่จะหล่อเลยนะฮะแล้วยิงลูกนี้ติดเจ้าเจมครับโอ้เจ้าเจมไม่ทำอะไรครับยืนอยู่เฉยๆครับยิงมาติดเองครับ โอ้โห หมายเลขสิบครับของ Dammie ครับเมื่อสักครู่ครับลุยมาคนเดียวเลยนะฮะ นี่เป็นญาติกับเฉินหลงนะฮะเฉินหลงนี่วิ่งสู้ฟัดครับ ลุยเดี่ยวเลยนะฮะ มาตั้งที่ทางด้านของพี่มักนะฮะ พี่มักครับเข้าตรงกลางครับพร้อมคืบตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่บอยครับ บอยมาที่แชมป์ครับ เวลาในสนามตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสามนาทีครับในครึ่งเวลาแรกนะฮะสกอร์นี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้ลูกดีครับเสียบอลทุ่มให้กับสมศักดิ์ตลาดบางแคครับตั้งที่นาตั้มนี่นะฮะ คุมจังหวะเกมครับจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่นาตั้มนี่นะฮะ ชายวิงแบ็กสองฝั่งครับคอยเติมครับนั่นแหละฮะเติมมาทางด้านขวาครับสะดุดนิดนึงครับล็อกเข้ามาตรงกลาง พอคืนครับตั้งที่บีมครับบีมแทงมาที่นาตั้มครับ โอ้ทีนี้ข้ามหลอกด้วยนะฮะยิงครบไม่ได้เลยนะฮะหลอกเก่งนะฮะ โอ้เจ้าเจมส์ดันสูงขึ้นมาครับเหมือนเป็นลิเบโรอีกตัวหนึ่งแล้วบีมครับหลุดมาบีมบีมยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับติดไซโป้งนะออกไป ปกติบีมนี่ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เปิดบอลแม่นเลยนะฮะ ถ้าได้เติมเกมจากทางด้านขวาในการเปิด บอลจาก คอสบอลจากริมเส้นฝั่งขวานี่แม่ต้องบอกว่าเพื่อนนี่รอจบสกอร์เลยครับนี่ก็เป็นจุดเด่นอีกชิ้นหนึ่งครับของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ โอ้ต้องบอกว่าถ้าสมศักดิ์มาคอฟูลทีมนี่ก็คือเต็งจ๋าเลยนะแล้วพี่มันหลุดมาจังหวะนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห แม่ โอ้โหตั้งแต่รู้จักพี่มัดมาครับก็มีลูกนี้แหละฮะที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะฮะแหวกเข้าไปแล้วเป็นการยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหปกติได้ยิงด้วยขวานะฮะโอ้นี่ครับซ้ายทำงานครับ ยิงให้ Dammie ครับขึ้นนำสมศักดิ์แอตลาดบางแคครับโอ้ถ้า Dammie ชนะนะฮะคะแนนนี้จะเท่ากับดรีมทีมเลยครับต้องวัดที่ลูกได้เสียเลยนะฮะ โอ้แต่ดรีมทีมครับต้องมารอลุ้นครับ ในคู่ต่อไปครับที่จะเจอทางด้านของโนซุปตาครับแต่ดรีมทีมครับเจอกับโนซุปตาถ้าว่าดรีมทีมเล่นเพื่อเล่นแค่เสมอครับก็จะผ่านเข้าไปในอันดับสองของกลุ่มได้ครับแต่ต้องมาดูครับ โอ้ถ้าเกิดแพ้โนซุปตาขึ้นมานี่ ตัดสินลูกได้เสียอ้าวแล้วหลุดมาทางซ้ายครับโทมัสยิงซ้ายครับโอ้โหไม่เข้านะฮะ โอ้โห จะเอาหล่อไปไหนฮะเนี่ย คนพบตำแหน่งที่แท้จริงนะฮะคือเกมลุกทางด้านซ้ายครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับ ครอสมาก็ทางด้านของแชมป์ครับมงชิงครับโอ้โหเป็น Dammie ครับที่ขึ้นนำสมศักดิ์แคครับตอนนี้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับ สมศักดิ์กระบางแคครับจะไม่รักษาสถิติหน่อยเลยฮะ ชนะหกนัดรวดนี่ต้องเพราะว่า คู่ คู่แข่งคนอื่นได้เลยนะฮะ ลุยกันต่อครับแต่ต้องว่าเกมของสมศักดิ์ครับยิงได้ตลอดเวลาครับแล้วนี่ครับได้ยิงนะฮะติดผู้เล่นของ Dammie ครับออกหลังครับเป็นทัชทอนครับเป็นลูกเตะมุมครับ ความร้ายกาจของสมศักดิ์บางแคก็ต้องมารอดูครับ มีโอกาสนี้ยิงได้ทุกตำแหน่งเลยครับ อ่าแล้วต่อมาสวยครับหมายเลขสิบหลุดมาโยกมาตรงนี้นะฮะปั๊มที่บอลครับไม่ผ่านนะฮะตักบอลสวยครับทางด้านของผู้เล่นของสมศักดิ์ตลาดบางแคครับตัดได้มาทางขวาครับที่บีมครับบีมมาตรงกลางที่มาตามครับตาปั๊มแทงลูกนี้ยังติดเจ้าแชมป์ครับแชมป์ตีขึ้นทางซ้ายครับหาแล้วหลุดมาเลยครับสามต่อสองเลยครับ ล็อกตัดลูกนี้นะฮะไม่ได้ครับไปเข้ามือทางด้านของเจมส์ครับ ความเร็วขึ้นมาทางซ้ายครับนี่เป็นนักเตะเท้าหนักนะฮะตั้งป้อมแล้วซัดลูกนี้เอ้ยโอ้โห แม่ บอลนี้ตกลงพื้นครับแล้วไปชนเสาครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ ชนเสาออกหลังนะ ยังตีเสมอไม่ได้ครับ เวลาในสนามตอนนี้ครับหมดไปแล้วนะฮะอยู่ที่ผู้ตัดสินครับ มาที่โทมัสครับโทมัสดึงจังหวะโอ้โห เดี๋ยวเป็นลูก เตะมุมนะฮะ ออกเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะฮะแหมว่าจะ เอาให้สักหน่อย นะครับขึ้นมาครับของสมศักดิ์แล้วก็หมดเวลาครับในครึ่งเวลาแรกครับเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนแดนเลยครับ